เย่
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่งลงครับ ก็วันนี้โรงเรียน Bankhaokha ของเรานะครับ ก็มีสมาชิกใหม่ มาอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นนักเรียนชั้นป สอง นะครับขาวสวยหมวยอึ๋ม อยากรู้จักหรือยังครับ ถ้าอยากรู้จักแล้วก็ ขอเชิญเพื่อนใหม่ของเราครับเชิญครับ <laughs> เป็นยังไง <laughs> ขอเชิญเพื่อนใหม่แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรวีสะสมชื่อเล่นชื่อน้องเพียงค่ะ
ขอเสียงปรบมือในการต้อนรับเพื่อนใหม่ครับ เป็นยังไงสวยไหม
ไม่
สวยสิทำไมไม่สวยได้ยังไงคนนี้มาใหม่เลยเนี่ยเราได้รู้จักเพื่อนสมาชิกใหม่แล้วนะครับ ชื่อว่าชื่ออะไรครับ
เรีย
อ่าพอเพียงก็ยังไงพวกเราก็ช่วยกันดูแลเพื่อนๆด้วยนะครับอ้าวไปเข้าที่
หลังจะทำเองแล้วกัน ใช่ใช่ใช่เด็กไหมมาทำแต่ เราช่วย ได้ได้ เธอชื่ออะไรล่ะ ฉันชื่อหนูดี ส่วนฉันชื่อเพียง เราเป็นเพื่อนกันนะเพียง โอเค เรามาล้างจานกันเถอะ ได้ เสร็จแล้ว เสร็จเหมือนกัน ออโต้เสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จเลยมาสอนเราหน่อยสิ ไม่อะเราขี้เกียจ ไปเล่นสนามเด็กเล่นก่อนนะ ทำเองก็ได้
ออโต้ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนล่ะ
ยังทำงานไม่เสร็จเลยช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยสิ
ได้ หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
ที่สอง
เธอก็ใส่สองสิ แล้วอันเนี้ยสองกับสองเท่าไหร่
ได้สี่
เธอก็ใส่สี่สิ
ง่ายจังเลยเสร็จละ มาเราไปเล่นกันเถอะ
เฮียจักรยานเป็นอะไร
โลโซ่ตก
มาเดี๋ยวเราช่วย
ได้แล้ว เพียงเราขอบใจนะเพียง เพียงเราขอโทษนะที่เราเคยว่าเพียงน่ะ
เราเป็นเพื่อนกันเราต้องช่วยเหลือกัน
ป้าไปเพียงกลับบ้านกัน
เก่ง
เอาเล่นอะไร เพียงเดินมาพอดีเลยมาเล่นด้วยกัน
เฮ้ยไป ทำอะไรไม่ได้
อันนั้น
ไม่ได้แล้วฟังครูอธิบาย เรียกได้ยัง
ค่ะ
จะฟังครูอธิบาย นะ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ครูอธิบายนะ